สวนเลยแล้วกันนานละ ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาตกปลาช่อนนะครับกับหมายเมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วนะครับผมเองก็ไม่ได้เข้ามาหมายเนี้ยค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะครับมันเป็นหนองนะครับเป็นหนองเป็นบึงถ้าใครเคยดูคลิปผมเมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าหมายเป็นยังไงนะเฮ้ยมีคนตัดกิ่งมะขามเทศมากองไว้ตรงนี้มันหมายความว่าไงวะเนี่ยคือเหมือนโดนปิดไว้นะครับน่าจะตัดไว้นานแล้วแหละเพราะกิ่งมะขามเทศไม่มีใบแล้วนะแปลกตาหนักเลยคือหมายมันกว้างขึ้นนะครับแต่ก่อนเป็นป่าปืนนะฝั่งนู้นน่ะนู่นน่ะมีคนทำที่ไว้ตกปลานะครับนู่นฝั่งนู้นอันนึงนะเดี๋ยวผมก็จะลองลื้อดูนะครับไม่รู้ว่าจะลื้อได้ไหมนะลื้อได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็ตกตามมีตามเกิดเลยแต่ยังไงซะก็ต้องพยายามลองลื้อดูก่อนนะครับเอาให้ได้มากที่สุดเลยนะ โหผมจะเอาไอ้ท่อนใหญ่นี่ขึ้นนะครับขึ้นไม่ได้นะขึ้นไม่ไหวนะครับท่อนมันใหญ่จัดอ่ะน่าจะตัดมาแล้วมาขวางลงน้ำไปเลยอ่ะก็เลาะออกแค่นี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วมั้งครับเนี่ยถามต้นมะขามเทศมันตำนะครับเนี่ยปวดเลยชิบหายผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าจะมีคนมาทำปิดไว้นะ 1,000,000% เลยแหละเพราะว่าฝั่งนู้นนะโหเตียนนั่งตกกันสบายนะครับแต่ฝั่งเนี้ยเหมือนปิดแล้วก็กักไว้ให้ตกแต่ฝั่งนู้นนะอารมณ์เหมือนเป็นฝั่งเจ้าถิ่นนะอะไรประมาณเนี้ยในความเป็นจริงแล้วในฝั่งนู้นมันตกไม่ได้นะครับมันจะเป็นป่าปือขึ้นทึบนะเขาน่าจะเดินล้อมาจากหลังหมู่บ้านนู่นนะครับแล้วก็มาทำช่องตกกันไว้นั่นแหละไอ้สันดานแบบเนี้ยมันเหมือนแบบพวกหมาหวงก้างอะไรประมาณนั้นน่ะก็คือตกได้แต่ฝั่งข้านะฝั่งเองหมดสิทธิ์ตกนะครับดูเดดูทำกันเดโอเคก็ถือว่าเป็นไรแค่นี้ก็ถือว่าตกได้แล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลย แค่นี้ก็เหงื่อซกนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่อ่อยเลือดอย่างเดียวนะครับเนี่ย ครับก็เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็นเหยื่อที่ผมใช้ประจำช่วงหลังๆนี่นะครับก็คือตับหมูนะครับจริงๆไอ้หมายเนี่ยผมก็อยากใช้หัวใจไก่นั่นแหละเพราะว่าผมเคยมาถล่มมันด้วยหัวใจไก่เมื่อเกือบปีที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูคลิปอันแรกๆผมก็น่าจะจำกันได้นะตับหมูก็จะมีเหมือนเลือดอยู่ในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองบีบให้ดูแล้วกันนะครับนี่ เห็นปะเนี่ยมันจะซึมออกมานะครับมันคือคาวคือเลือดมันนั่นแหละมันอาจจะออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ได้อะเนี่ยก็ไปลองดมดูก็จะรู้นะครับแม่งโคตรคาวเลยแต่ผมก็จะใส่เลือดหน่อยนะครับเอาพอดูมีสีสันหน่อยนะครับมีสีสันดูน่ารับประทานนะครับผม โอ้ย2 5 6แล้วครับก็เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดคันแรกกันก่อนเลยนะครับ หมายที่นี่มันดูผิดหูผิดตาไปเยอะเลยนะครับมันเหมือนมีอะไรมาลอกมันออกไปครับก็จะเป็นแบบสภาพแบบนู้นเลยนะครับก็ดีเหมือนกันดูกว้างดีแต่ฝั่งนู้นมีเจ้าถิ่นแน่นอนนะครับเพราะว่าทำไว้เตียนเลยนะ เงียบมากเลยครับนั่งมาประมาณ4 ชั่วโมงกว่าแล้วนะก็เหยื่อไม่กระดิกเลยนะครับคือไม่ตอดไม่อะไรเลยอ่ะโอ้โหเงียบจริงๆเงียบเกินโอ้ตั้งนานเพิ่งจะลาก โอ้ยใช่ปะวะ ไปไปอย่าสะดุดอย่าสะดุดขอลองวัดแล้วกันนานแล้วอ่ะ อุ้ยผาลากเข้าต่อไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์ โอ้โห เรียบร้อยติดต่อเลยโอ้โหอุตส่าห์กินนะครับว่ามันกินแปลกๆระแวงระแวงนะกิ่งไม้ตรงนี้น่าจะเยอะนะครับไอคนที่มันมาปิดหมายตรงนี้ไว้น่าจะโยนกิ่งไม้ลงไปบริเวณด้านหน้าด้วยนะครับโหแสบชิบหายเลย ลากไปไกลแล้ว เอ้ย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 อย่าเพิ่งคายนะ มัวแต่เปิดโทรศัพท์อยู่ คายไปยังวะ ไปเรื่อยๆแล้ว ไปเลยเงี้ยใช่แน่ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยปลายสาย สวนเลยแล้วกันนานละ เอา กูไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย อาการแย่เลยนะครับไปไม่เป็นเลยผมเจอหมายแบบเนี้ยวางยากันจะชัดเลยนะเนี่ย อุ้ยสายเดินไปแล้วเหี้ยตึงเลยลืมดู เหมือนพาไปซุกอะไรเมื่อกี้ ไปไป ไป โอ้ยขอสักตัวเหอะ เฮ็ดเค อุ้ยไปไกลแล้ว สัตว์ เฮ้ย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 เกี่ยวอะไรมาเอาไม่ดิ้นอ่ะ เกี่ยวพุงหรืออะไร อุ้ย อุ้ย เหมือนไปเกี่ยวพุงมันมาปะวะ นอนหงายท้องมาเฉยเลย โอ้ย นี่นะครับ <laughs> โอ้ย ลงคอเลย โอเค โอ้ตอดแห้วเลยวันนี้ <laughs> เกือบไปแล้วนะเกือบไม่ได้ตัวแล้วนะครับ โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะมันแบบเหมือนพาไปซุกอะไรสักอย่างเนี่ยวันนี้ก็น่าจะประมาณ 6-7 ขีดเลยนะครับผมก็โคตรท้อเลยนั่งจนปากแห้งเลยนะกว่าจะได้เนี่ยตอนแรกมันเหมือนจะพาไปซุกอะไรสักอย่างครับแล้วมันก็นิ่งไปสักพักนะพอผมวัดมานี่ไม่ดิ้นเลยนะครับนอนหงายท้องมาเลยผมคิดว่าเกี่ยวพุงมันขึ้นมานะครับเมื่อกี้อ๋อที่ไหนได้นะครับไอ้สายเนี่ยมันเข้าไปพันกับร่องเหงือกมันนะมันก็เลยนอนหงายท้องมานะครับแล้วนอนมาแบบนิ่งๆเลยตอนแรกคิดว่าตายเลยนะไม่ใช่นะครับมันดิ้นตรงข้างตลิ่งนะใช้ได้ใช้ได้เลย เนี่ยตัวประมาณศอกเลยครับน่าจะประมาณ 6-7 ขีดอะ 7-8 ขีดนี่แหละประมาณนี้แหละดูทรงมันค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับปลาตัวเนี้ยผมนั่งมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยกว่าจะได้ตัวเนี่ยก็มาที่นี่ก็น่าจะประมาณ8 โมงกว่าๆเกือบ9 โมงครับตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าๆแล้วนะครับเนี่ยก็6 ชั่วโมงครับเพิ่งได้แต้มแรกเลยนะครับครับเดี๋ยวก็ลุ้นต่ออีกนิดนึงตัวนี้มันกลืนลงไปเลยเนี่ย อุ้ยตกใจเหี้ยกัดมือกูตรงคอไปเลย เกือบไม่รอดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีกแป๊บนึงนะ หากระบอกไม่เจอครับไม่รู้ผมไปโยนไว้ไหนไม่รู้นะกระบอกเอาไว้แบบว่าเอาไว้สาดเลือดอะครับ แปลกดีเว้ยเฮ้ย น้ำอะไรมันเดือดปืดๆมาวะน่ะอย่าบอกนะไอเฮงมาชิบหายแล้วไงเนี่ยผมสาดเลือดไปนะครับเนี่ยเลือดยังกองแดงอยู่เลยคือมาตามเลือดเลยอะเนี่ย ซูมให้ดูนะครับโอ้โหเฮ้ยแล้วอย่างนี้กูจะตกได้ไหมเนี่ย น่ะดูนะชัดเลยนะครับเนี่ยแล้วไม่ไปไหนด้วยอยู่กับที่เลยเนี่ยโอ้เฮ้ยแล้วยังไงอะทีนี้ดูมันครับแล้วผมจะทำยังไงอะแบบเนี้ยโหตายแล้วมึงเนี่ยนี่กูเจออะไรอย่างกูอีกแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวมันก็โผล่นะครับเดี๋ยวหาหินก่อนเคลี้ยงกับบาลแม่งสักทีดิ นั่นไงกูว่าแล้ว ครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ ไหนวะ ล่อหัวแม่งที มองหน้า มองหน้าหันออก มันไม่ยอมไปด้วยแม่งโหดดูหน้ามัน ดูหน้ามันดูมันเดี๋ยวนะ มันโหดมันโหดเดี๋ยวก่อน ไอ้ โหแม่งโคตรมึนเลยนะครับ เอา หัวแม่งเฮ้ย มึงมึนจังวะ ดูมัน ไอ้ เหี้ย นี่จริง โหดูมันเห็นไหมขนาดผมเก็บเบ็ดแล้วมันก็ยังอยู่งี้อีกอะผมถึงต้องเลิกไงเพราะว่าถ้ามันเข้าแล้วมันจะเข้าเลยนะครับไอ้เฮงเนี่ย <laughs> ของมันค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยนะวันนี้มาอีกแล้วหนูเดี๋ยวผมให้ดู มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ดูแม่งมาอีกแล้วเห็นไหมไม่จบไม่จบเห็นไหม เหี้ย เดี๋ยวขอสักทีหนึ่งขอสักดอกหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอสักดอกหนึ่งก่อน ขอพุ่งหลาวสักทีนะ นี่มันไม่กลัวด้วยครับหน้ามันโหดมากเหมือนจะแดกผม นี่บึ้มแม่งเลย